มีหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับกางเกงยีนรีวายของแท้นะครับว่าอยากได้กางเกงยีนรีวายของแท้ผ้าดิบนะครับที่ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง Original Sync to Fit นะครับเป็นกางเกงยีนผ้าดิบรุ่นเริ่มต้นของรีวายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะใส่ผ้าดิบนะครับแล้วก็ไม่เคยใส่กางเกงยีนรีวายที่เป็นผ้าดิบมาก่อนนะครับตัวนี้เลยนะครับผมแนะนำเลยว่าควรจะลองที่ตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งผ้าดิบของรีวายรุ่น original ทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่สองสีนะครับก็คือสีตัวนี้นะครับสี blue jeans นะครับพูดง่ายๆแล้วกันนะครับว่าสี blue jeans กับอีกสีหนึ่งนะครับจะเป็นตัวสีดำนะครับผ้าจะเป็นสีดำหรือที่เราเรียกว่า Midnight Black นั่นเองนะครับสำหรับสองรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นกางเกงยีนที่สวยมากๆนะครับเป็นผ้าเดนิมผ้าดิบนะครับผ้าพวกนี้จะหดเมื่อแช่น้ำนะครับสำหรับรีวายนะครับที่เป็นผ้าดิบนะครับการหดนะครับมันจะหดประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว สาม นิ้ว แล้วแต่อุณหภูมิน้ำที่เราแช่นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติม